out my lord fortune view

<laughs> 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 Fancy another round, my lord. A new discovery, call <laughs> me. ฐารลาบนะครับผมฐาร <ics> ลาบ <iałem S 1> <dragon S 2> ลาบแผลหม <1938. S 2> านะครับม้ากรับแผลเราต้องเอาม้ากับมูครับเี้ยงเล็กหน่อยหมากับมูครับเหมือนเดิมส่งไม่ได้เลยครับผมแผลก็เอาใหม่ครับเล่นใหม่ครับ Drummer's interesting interesting, interesting. ่ได้หมดต้องเลเวลทุกตัวละครเราลเอยนะครับดีแจดีนะครับได้ทำไปก่อนครทำไม่ได้ก็ไม่รับ สามารถง่ๆครับฮะดูว <dar> ่าเทนูเข้าใจราคานะครับอาหารลาบก็เพ้หารม้าครับหารม้าก็แพ้นูครับบนไป เราเลือกกลับเข้าไปอบบนี้นะครับของเขามีธนูม้าครับแล้วก็ต้องมีลาบนะครับเรามีธนูม้าแล้วก็มีทหารลาบครับผม

Interesting. Interesting. Huh. is don't mess with a dwarf. ลับนะครับหลับม,ม,ม,มามา้าแนูเหมือนเดิมครับเหมือนเกาน่าครับผมท่งได้เลยครับผมต้องเอาลาใองใ้องนะครับอเ <Crush them! S 3> My p r I'm here smack! เดี๋ยวยงครับยนกยับเอดนะโเลครับ,รบ,บล,ลาบแทมม้ม้าเอาลาบออกครับเอาม้าใส่แทน My prey is near. <laughs> Drummer smash. Oh, you're no fun. Interesting. <laughs> Smash! Huh. Don't mess with a dwarf. From here smash. รับจม่นซีอนรอวันนี้ก็พอแค่นี้ครบับผมเดีวชมคลิปต่อไปครับผม